สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะมาเบิ่งไอ้เปียกเฮ็ดมือบั้งไฟเด้อครับไปไปชมกันเลย ไอ้เปียก ไอ้เปียกไอ้
ฮะ
เจ้าเฮ็ดบั้งไฟสูตรหยังนี่
สูตรปุ๋ยสูตรปุ๋ย
เอาใส่ปุ๋ยตัวใดเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าโฆษณาให้เพิ่นอีกแหละ
โอเคครับเอา
บ่บ่บ่ สูตรปุ๋ยบ่แม่นสูตรขี้เกียจนะครับ
สูตรปุ๋ย
เฮ็ดมือบั้งไฟโบก
ยังเบ้าดิ
เฮ็ดมือสุกเด้บ่แม่นมือดิบพี่น้อง
โอ้ครับจักใส่จักโลนี่ครับ
เฮ็ดสองโล
อืม
คือสิเฮ็ดเทื่อละโลก็ได้แล้วแต่เราอยากเฮ็ดแต่ว่าอันนี้เฮ็ดสองโล
โอ้ แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ
ห่วยบ่มีแนวคนนะฝ่าเอ้ย
ให้น้องไปเอาแนวคนนี่แหละครับผม เอามาแล้วเด้อครับได้แนวคนแล้วบัดนี้ ต้มดนมาได้เนี่ยไอ้
ต้มไปเรื่อยๆจนว่ามันสิเป็นยางแบบ
อืม
จนจนปุ๋ยมันสิเป็นยางฟดบัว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 เห็นไหม แล้วเราก็สิเอาเอาถ่านใส่บัดแล้วก็คน
โอ้
จนมันแห้ง
อันท่านเตรียมมาจักขีดนี่ครับนี่
ห่วยอันนี้เราก็ อันนี้ถ่านไม้อะล่างเผามาบางเว้นนี่
โอ้ เย้
อ่าเท่าใดวะ หกขีดประมาณหกขีด
โอ้
ใส่ปุ๋ยสองกิโล อัน
โอ้
มันบ่แม่นขี้เกียจเด้พี่น้องมันเป็นปุ๋ยนะครับ
แม่นครับบ่
เป็นปุ๋ยใส่พืชใส่ผักเรานั่นล่ะครับแต่ว่ามัน สามารถเอามาเฮ็ด
โอ้ครับ
เฮ็ดมือบั้งไฟได้อยู่
อืม
เห็นมาแต่ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตดอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดกัน มันก็ได้
สูตรนี้ขึ้นดีบ่ครับอ้าย
เคยเฮ็ด ปีกายนี่เคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งเอาไปจูดที่แรก มันบ่ขึ้นแหม
โอ้เป็นหยัง
มันสู่ค่าค้างมันค่อย
สู้ โอ้
บัดนี้เราบ่ได้ใส่มาดแม่นบ่ล่ะ
โอ้
กำมะถันนะ
อ๋อครับ
เราก็เลยเอามาดใส่เบิ่ง มันสิมาดมันสิช่วยเหลือพวก การเผาไหม้อิหยังประมาณนี้ล่ะก็เลยใส่เบิ่งมันก็ขึ้นขึ้นดีอยู่
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ถือว่าใช้ได้เดะครับ
แม่น
ที่สิเฮ็ดนี่กะว่าสิเฮ็ดท่อจักหุ่นนี่ครับ อัดอัดใส่จักหุ่นครับ
ยังบ่รู้แหล้วจักสิเฮ็ดบั้งน้อยบั้งใหญ่แหม
จั่งว่า
หางก็มีแต่หางใหญ่ๆบัด
โอ้
ถ้าเราเฮ็ดบั้งใหญ่ห่ามันขึ้นเราแนมบ่เห็นเดะ
แม่นครับ
เราบ่ได้มีกล้องอั่นส่องไกลคือเขา
<laughs>
กล้องอันนี้เด้อ้าย
เออเราบ่มีกล้องส่องคือเขาเดะมีมีกล้องอยู่บ่ ฮะ
กล้อง
ของพ่อใหญ่สิทธิ์
กล้องว่ามันมีอยู่อ้าย
กล้องส่องทางไกล
แม่น
บ่มาลองเบิ่งแหน่มันส่องได้ไกลบ่มันแนมเห็นบ่แหม
ลองเบิ่งอยู่
ไปยืมกล้องพ่อใหญ่
แต่ว่าถ้าถ้าส่องบ่เป็นก็บ่เห็นบั้งไฟหาบั้งไฟบ่เห็นเดะ
<laughs> อีหลี ก็อั่นหาแนวเหลี่ยมๆมาติดติล่ะอ้าย ฮะ
คอยไฟคอยไฟอ่อนตัวนี้
เอาเติมท่านเติมท่าน ได้บ่ไร
Six.
โอ้เกิดอิหยังขึ้นครับนี่ ตายแล้วตายแล้ว
แห้งขึ้นอยู่
เกิดหยังขึ้นเนาะครับบัดนี้ ใส่หลายโพดครับ
เติมน้ำนิดนึง
ทานทานแห้งโพดเด้อครับเด้อนี่ ฟดบุกบุกอยู่ฟงใส่ขาใส่แข้งนะครับ
อืม หมด
ต่อไปใส่หยังไงนี่
อืม
ต่อไปใส่หยัง
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลบ่
น้ำตาลสี่ช้อน
สี่ช้อนนะครับ
ตาลทรายแดงนะครับ
ทรายแดงสี่ช้อน
สอง สาม สี่
โอเคครับสี่ช้อน
เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มันใจยาวขึ้นสนดอกว่า จักแม่นบ่บุ
นี่ เกี่ยวอยู่ครับนี่
บ่แน่ใจ
สูตรนี้บ่การันตีการขึ้นนะครับ
<laughs> เฮ้ยการันตีแล้วเนาะมันขึ้นอยู่
แม่นอยู่ ขาดมาดสู้ค่าทันแน่นอนครับ สูตรนี้ โอ้เบิ่งครับ มันเป็นจังไดครับ
นี่นี่ มันเป็นยางแล้ว
เริ่มเป็นอย่างแล้วเด้อครับ เบิ่งครับ
ต้มไปเรื่อยๆครับผม
กินได้ป่ะครับนี่
ห่วย ลองสดเบิ่งดิแหละ
<laughs>
แสบบ่เศร้าเลย
เอาอันเป็นหยังคือต้องขูดข้างๆครับนี่เป็นหยังนี่
อ๋อมันเป็น อันนี้ไหมเป็นขี้เกียจเป็นปุ๋ยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
โอ้ต้องขูด
ก็ต้องขูดลง
โอ้ ปุ๋ยมันฟดขึ้นมาบ่ครับนี่
ถ้าบ่ขูดเอามันก็เสียดายอะเนาะ
โอ้ครับผม อันนี้ไฟไฟคืออ่อนแห้งเลยครับนี่
จะเป็น ปุ๋ย
ไฟอ่อนแห้งคักเด้อครับ
ห่วยลีลงนี่อันตราย
อันตรายครับสูตรนี้
ไม่พ้นตาพ้นคิ้วบ่เหลือ
สูตรนี้ ต้องมีผู้ปกครองดูแลเด้อครับเด้อ
อืม
บ่ซั้นนี่เรียบร้อยครับมาครับขั้นตอนต่อไปเด้อบัดนี้ ใส่หยังไงต่อไปนี่ไอ้
ขั้นตอนที่สำคัญ
สำคัญที่สุดเด้อครับ
ไฟต้องดีลงอ่อนๆ
แม่นครับขั้นตอนที่อันตรายอันตรายที่สุดเด้อครับนี่
ใส่ถ่าน
ว้าว
บ่การันตีความปลอดภัยเด้อครับนี่
โอ้ย อย่าว่าจังสั่นด้วยนะ
<laughs>
ต้มใส่ขัวใส่ได้เหรอ
บ่การันตีความปลอดภัยเด้อครับ
ใส่ถ่านครับผมพ่น พ่นให้ขี้เกียจมันเข้า
นี่ครับทาน
กันกับถ่าน
ผสมผสานครับ อันตอนนี้ต้องมีผู้ปกครองนะครับ
ผู้ปกครองอีกแหละ โอ้
หัวจะมันแข็งมันบ่
อืมจนแห้งเลย
โอ้โห
อ๋อบ่ได้ตำก่อนบ่
ว่า
โอ้คั่วคั่วรวมกันเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตำก่อน ขัวใส่กันแล้วก็ค่อยเอาไปตำ
แม่น
บ่ ว่าจั่งใดมัน คั่วคั่วก่อนบ่
เนี่ยครับ
อือหือทานเฮีย
เอาไปเฮ็ดเลยห้องเรียน
โอ้ เออเฮ็ดซอยแล้วเนี่ยนั่นมน ห่วยห่วยขวมนะครับขวมนะครับ ไฟอ่อนโพดอยู่ไว้
ห่วย
เบบเบบอยู่
อ่อนอ่อนยังไงแห้งอะ
โอ้ข่อยอยู่ไกลเนี่ยบ่เห็น อืมๆเคี่ยว มาแล้วครับ พบกันขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อครับบัดนี้
ใส่
ใส่หยังนั่นอ้ายอิหยังเหลืองๆนั่น
ใส่
มาด
ใส่ครับผมขอเบิ่งหน่อยโอ้
เดี๋ยวตักให้เบิ่ง
ครับ โอ้
มาดหรือว่ากำมะถัน
สารกำมะถันเด้อครับ มาด บ้านผมเขาเอิ้นมาดครับ
หูบ่ล่ะกำมะถัน
ทางการเขาเอิ้นกำมะถัน ใส่จักขีดนี่อ้าย
ขีดหนึ่งก็พอแล้วยามันแห้งโพด
หามาดได้
อันนี้เขาใส่อันเสริมแห้งบ่อ้ายให้มันแห้งบ่
แม่นมันก็ไหม้ไว้นำแล้วมันก็
โอ้
รู้สึกว่ามันจะแห้งนำ
ดีครับ
หาเฮ็ดตามหามาดนะครับ
อือหือ
มุกนิดหน่อย
เฮ้
อิหยังก็ <laughs> ห้ามมาดเด้อครับว่าซั่นน้องว่า
หามาดเด้อครับนี่
ถ้าใส่แล้วห้ามมาดเด้อ สั่นไปแต่เจ็บแขนเด้อครับผม
มันบ่ออกนี่แหละ ติดโคก
ไฟผูกให้บ่อ้าย
เติมไฟบ่
เอาน้ำมาเติมอีกจังหน่อยนะมน
ให้มัน นี่ครับ
นิดเดียวเด้อนิดเดียว
อันนี้ เด็กเด็กน้อยครับนี่เด็กน้อยอยู่บ้านแถวบ้านนะครับ เอาเติม
เทค่อยๆเท
เออ
อีก อีกนิดนึง พอพอ
ให้มันคนง่ายเนาะอ้ายเนาะ
คนล่างล่างออกคือแหละมันบ่ลงเบิด
โอ้ เสียดายนะครับนั่นนี่เสียดายเดี๋ยวบ่ครบสูตร บัดนี้สิคนให้มันเป็นจั่งใดเลยอ้ายนี่
ปกติมาเขาใส่ยามใดก็ได้เด้
โอ้
แต่ว่าเขาอยากใส่ตอนนี้ไง
ก็แล้วแต่เราเลยบ่ครับ
แม่นเขาใส่ตอนแบบ ตำมือแล้วก็ได้ แล้วแต่ใครอยากใส่ยามใด
อืม บัดอ้ายสิคนให้มันจั่งใดนี่ครับนี่ ให้เปียก
คนให้มันเข้ากันแล้วก็ พอแล้ว
บ่บ่ให้มันนั่น
ฮะ
จนละลายแม่นบ่ครับ
แม่นให้มันเข้ากันให้มันละลาย
โอ้ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการ
เฮ็ดมือบั้งไฟโบก
แม่นแล้วครับ
มือบั้งไฟโบกเขาบ่เฮ็ดแห้งดอก
เขาเขาเฮ็ดบั้งใหญ่บ่อ้ายบั้งไฟบวก หรือแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
อืม
ถ้าเขาเจ้าไปเฮ็ดแข่งกันเขาเจ้าสิกำหนด ขนาดเด้
โอ้
ขนาดโลหนึ่งจั่งซี้ขนาดจักเซนจั่งซี้
เขาสิเฮ็ดกำหนดติ
แม่น
สูตรนี้เคยได้ไปแข่งบ่ครับผม
โอ้ เคยไปเฮ็ดเทื่อหนึ่งอยู่
<laughs> เฮ็ดอยู่ไสอ้าย
ขึ้นแบบดี
โอ้
ขึ้นแบบดีแต่ว่าบั้งไฟบ่ถอดโบกก็เลยเสียเงินครับ
<laughs>
แล้ว
ไปให้
มันเป็นเราตั้งเราจะ
ไปให้ ไปให้หมู่มันเข้าโบกให้
<laughs>
ไปเอาหางน้ำมันซั่นดอก
อืม
เจ้าของก็อัดตั้งแต่บั้งไปซื่อๆจั่งใดบุบ่ถอดโบก
โอ้เตรียม เอาไอ้ไอ้ไอ้อันอัดจักหุ่นไป
ฮะ
ไอ้อันอัดจักหุ่นไป ทอจักหุ่น
จักหุนวะบ่ใหญ่เดะแต่ว่ามันเฮ็ดยาวไปซื่อ สี่หุนบ่เขาเอิ้น
โอ้สี่หุ่น
สี่หุนประมาณสี่หุน
ตะปีก
บั้งบ่ใหญ่บั้งบ่ใหญ่
โอ้บังพอดีเนี่ยแหละติพอดีแข่ง
พอแล้ว ยกลงเสร็จเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ มามาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใกล้ๆเด้อครับ นี่
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
ตื่นเบิด
นี่ครับ คันเฮ็ดแล้วมันสิได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่
ถ่านไม้ไม้เผาหู ตัดมามื้อนี้เผามื้อนี้แล้วก็เฮ็ดมื้อนี้เลย
โอ้ ไวดีนะครับนี่
มึงเบิ่งมันแล่นไปทงมึงตีนมัน
ห่วยห่วยห่วย